ขอเชิญร่วมทำบุญกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทอดถวายณวัดป่าพระธาตุหลวงบ้านดงดอนเต้าหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลแม่เย็นอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ห้าเจ็ดสองแปดศูนย์ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นห้าค่ำเดือนยี่เหนือหรือเดือนสิบสองใต้เพื่อหาปัจจัยสร้างกุฏิรับรองพระมหาเถระสองชั้นชั้นละหกห้องรวมเป็นสิบสองห้องห้องน้ำในตัวและเป็นที่พักผู้ที่มาร่วมทำบุญพร้อมทั้งเฟอร์นิเจอร์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปในงานมีการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพผ้าไตรรองทำบุญไตรละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทติดต่อสอบถามได้ที่พระอธิการสุขสุขจิตโตเจ้าอาวาสวัดป่าพระธาตุหลวงดอนเต้า ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด หนึ่ง หรือโอนปัจจัยเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาพานบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีวัดป่าพระธาตุหลวงเลขที่ ห้า สอง สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สี่ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ